นิดหนึ่งแล้วกันนะทางด้านทีมงานแม่ครัวแล้วก็เพื่อนของพี่โอด้วยนะครับ ในช่วงนี้ด้วยนะครับสำหรับมิตรระนำทุกท่านนี่เรียกว่าอดใจรออีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับในช่วงตรงนี้นะเรียกว่าทุกท่านน่าจะได้รับชมเป็นบรรยากาศของรอบโชว์แบบ พิเศษนิดนึงแล้วกันนะ
อิ่ม สำราญกันเลยทีเดียว
<laughs> รอบโชว์5ผลงานเพลงกันไปนั่นเองนะ
ครับผม
ในรอบที่ผ่านมากันด้วยเดี๋ยวเราจัดต่อเนื่องกันนะจัดต่อเนื่องกันนะครับเดี๋ยวไงขอเช็คสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะทางด้านของพี่โอแล้วก็แม่ครัวด้วยนะครับนะถ้าพร้อมกันอยู่แล้วยังไงเรียนเชิญได้เลยนะครับหรือว่าถ้าหากว่ายังไม่พร้อมยังไงเพิ่มเติมให้กับพวกเรามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราได้นำเสนอกันให้นะครับในแต่ละรอบกันด้วยนะเดี๋ยวจะได้จัดต่อเนื่องกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนนะครับ9026 เพชรบุรีนะครับ9026 เพชรบุรีนะครับนะท่านยังไม่ได้ไปขยับรถนะครับถ้าหากว่าท่านเจ้าของรถอยู่ในบริเวณนี้นะครับ9026 เพชรบุรีนะครับน่ารบกวนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอพี่โอว่ายังไงครับพี่โอพร้อมไหมครับพร้อมไหมพร้อมไหม นะครับ รู้สึกว่าด้านใน